ก็ค่า ที่เราจะมาใส่ตรงนี้ต้องเป็นค่า x ใช่เปล่า ใช่ป่ะใช่ป่ะ แต่ว่าคราวนี้ x ของเรามันไม่เหมือน x ของเรามันไม่ใช่ไม่ใช่ x ปกติธรรมดาแล้วใช่ปะ เออมันคือมันคืออะไร เส้น คือค่าในแนวนอนอะเนาะคือรัศมีอะโอเคปะเออคืออย่างข้อเมื่อกี้ที่ผ่านมาที่เราสามารถแทน y ลงไปได้เลยเพราะว่า y มันเป็น y ลบศูนย์ไง เออตรงเนี้ยเราก็เลยใส่ y ไปเลยไอ้โจทย์ตัวอย่างข้อเมื่อกี้ แต่คราวเนี้ย x ที่เราหยิบมาใช้เออมันไม่ใช่ x แบบ x อะไรก็ได้อะอืม เพราะว่ารัศมีของเรามันเป็น สามลบ x อยู่เนาะเพราะฉะนั้น x ที่เราเอามาใช้เนี่ยก็คือสามลบ x อืมส่วนไอ้เจ้า ฟังก์ชันที่เราประดิษฐ์กันมาเนี่ย สาม x ลบ x กำลังสองเนี่ยเราก็จะมาแทนตรง fx อืม ทั้งหมดนี้ก็จะ integrate เทียบกับ dx นะ เออเสร็จแล้วเราก็มาช่วยกัน integrate เฉยๆ ข้างในเนี้ยก็น้องๆตัดรูปให้มันสวยงามก่อนนะคะมันจะได้ออกมาเป็น เก้า x ลบ หก x กำลังสอง บวก x กำลังสามอันนี้ไม่มีอะไรนะก็คูณเข้าปกติอะ เนาะทำเป็นอยู่แล้ว เออ integrate เลย ศูนย์ สาม integrate เก้า x ได้อ้าวพี่ใส่นี่ทำไม integrate เก้า x ได้อะไรคะ เก้า x กำลังสองส่วนสอง ลบ หก หก x กำลังสาม สามตัดสาม สอง x กำลังสาม อ่ะบวก x กำลัง สี่ส่วนสี่ ขอบเขตเป็นสาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะไม่ได้พูดศูนย์ สาม เออก็ ทำการแทนค่าเฉยๆ สองพายของเก้าคูณสามกำลังสองส่วนสอง ลบสองคูณสามกำลังสาม แล้วก็บวกสามกำลังสี่ส่วนสี่ เนาะ คิดเลขเฉยๆอะค่ะ สุดท้ายน้องจะได้คำตอบออกมาเป็น ยี่สิบ เจ็ดพายส่วนสอง ก็เป็นคำตอบ คำตอบเป็นปริมาตรหน่วยก็ต้องเป็นรูปหน่วยนะคะ อืม อันนี้น้องลองกลับไปคิดอีกทีก็ได้เออพอดีว่าเวลามันจำกัดพี่ก็เลย ใส่ตัวเลขคร่าวๆไปเลยไม่ได้ แสดงละเอียดให้ดู พี่ พี่ท็อปพี่จินดาคะ ค่ะตอนนี้ช่วงนี้น้องๆมีคำถามอะไรไหม ถ้าไม่มี มีไหมมีไหม โอ้ ถามได้เลยนะคะวันนี้เป็นการติวครั้งสุดท้ายแล้วนะ พี่จินดาคะเชิญข้างหน้าหน่อยค่ะ คือน้องแบบเวลาที่เราดูในรูปรูปรูปของฝั่งของไอ้วงเล็บเนี้ยจริงๆแล้วอะถ้าเกิดเราทำความเข้าใจดีๆอะมันคือการ เป็นเหมือนกว้างคูณยาวอะเพราะว่าเวลาเรามองทรงกระบอกไปที่ด้านข้างอะรูปของ รูปรูปของภาพที่เราเห็นน่ะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมถูกปะเออประมาณนั้นแหละ
น้องๆได้ดาวน์โหลด
แจกข้อสอบแล้วเนี่ย โอ้โหไปยืนชิวอะไรกัน โอเคนะ คือเราเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องใช้การทำโจทย์เยอะๆเลยอะ
ต้องดาวน์โหลดมาวันนี้
เออเออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก